สวัสดีครับไร่ทรัพย์ประยูร ศัตรูตัวฉกาจของต้นไม้เลยเนี่ยไม่ใช่เพลี้ย ไม่ใช่หนอนแมลง ไม่ใช่หญ้านะครับ แต่สิ่งที่เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดก็คือเถาวัลย์นั่นเองนะครับ เมื่อต้นฝนอย่างเงี้ยเนี่ยหญ้ามันก็เกิดตามปกติมันก็ขึ้นตรงใช่ไหมแต่เถาวัลย์เนี่ยมันไปมั่วซั่วกันไปหมด ไม่มีระบบระเบียบอะไรเลยนะครับ แล้วมันชอบทำให้ต้นไม้เราเอ็นเอียงบางชนิดถ้าหุ้มหมดอ่ะเหมือนต้นนั้นอ่ะนี่คือต้นสักนะครับ เนี่ยขนาดต้นสักที่เป็นไม้ทนนะ ดูเถาวัลย์มันเลื้อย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  แทนที่ต้นสักมันจะขึ้นตั้งตรง แต่มันเอ็นเอียง เพราะว่าเถาวัลย์มันเยอะเกินไปแล้วมันก็หนักนะครับ นี่เจ้าต้นนี้แทนที่มันจะตั้งตรง มันก็ต้องมานอน เพราะมันหนักเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่น้องที่ชอบปลูกป่า มีเวลาว่างนอกจากตัดหญ้าแล้วเนี่ยจะต้องเอาเคลียร์เถาวัลย์ของเขาออกช่วยเขาด้วยนะครับเหมือนเจ้าต้นนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าถ้าเอาออกแล้วเนี่ยจะตั้งตรงมันจะสวยงามมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับพอออกแล้วมันก็ดูปลอดโปร่งสดชื่นขึ้นนะเห็นไหม สวยเลย แค่นี้เอง